สนับสนุนโดยรถยนต์เชฟโรเลต สบู่อนามัยสบู่สกินเดียว สมุนไพรกวาวเครือขาวตราหมอเสง
สวัสดีค่ะ อยู่กับชลอตและต้าในรายการ Star News Station ค่ะ
สตาร์นิวส์ สเตชั่น วันนี้นะคะ จะพาไปดูความน่ารักของหนุ่มอเล็กธีรเดชค่ะกับภาพบรรยากาศสัมภาษณ์แบบแปลกๆค่ะ
ค่ะ จะแปลกยังไงนะคะ และทำไมถึงแปลกค่ะ ต้องไปติดตามชมพร้อมกันในช่วง Behind the Scene ค่ะ
อาร์ตี้ธนาชัยครับผมวันแม่ปีนี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนบอกรักแม่ไม่จำเป็นจะต้องบอกรักวันแม่ก็ได้ครับผมวันแม่อาจจะเป็นวันที่พิเศษเราอาจจะทำอะไรเพื่อแม่แต่ทุกๆวันแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมบอกรักท่าน
ถึงจะคิวแน่นไม่ว่างขนาดไหนหนุ่มอาเล็กก็ยินดีจะรอให้สัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะรีนของเราน่ารักสุดๆไปเลยหนุ่มอาเล็ก
ลานจอดรถเซ็นทรัลพระรามเก้า
ซูเปอร์สตาร์ต้องมาสัมภาษณ์ที่รถหรือไม่ก็ลานจอดรถอเล็กด้วยนะคะอุตส่าห์รอ
ไม่เป็นไร
รถติดจริงๆ
ต้องบอกว่าพี่แจ็คอุตส่าห์มามากกว่า
ไม่วันนี้เราก็มาเป็นติ่งของอเล็กซ์ธีรเดชวันนี้เป็นไงคะงานสนุกไหม
ก็สนุกดีฮะวันนี้ได้ทำสมุดให้คนที่มีข้อบกพร่องทางด้านการมองเห็น
ช่วยทำบุญเป็นในตัวด้วย
ใช่ นี่เป็นตัวอักษรเบลเขียนว่าธีรเดชแฟนคลับนั่งทำให้กันนะฮะ ธีรเดช
ธีรเดชอ๋อเป็นอักษรเบลการ์ตูนข้างล่างอะค่ะ
ไม่เกี่ยวฮะ
น่ารักนะๆทำหน้านี้
ผมชอบเฉย
เธอก็ทำเนาะน่ารักจึงเบย
น่ารักจุงเบย
น่ารักจุงเบยจริงๆแหละเฮียว่าสัมภาษณ์ที่จอดรถก็ยังได้งานเนี้ยเฮียขอยกนิ้วให้กับหนุ่มอเล็กเอาใจเฮียไปเลยครับอยู่กับหนุ่มมาดเก๋าเต๋าสมชายที่งานเนี้ยเห็นบอกว่าทั้งลูกทั้งชายชมกันเองแต่จะเป็นคำว่าอะไรเนี่ยไปฟังกันดีกว่า
พูดจาฉะฉานฉอเลาะต่างๆแล้วแบบฮะเอามาจากไหนอะลูกแล้วเรารู้สึกว่าเราควรจะเก็บช่วงเวลาดีๆแบบนี้ไว้พอมันผ่านวัยนี้ไปแล้วมันจะไม่มีละ
คำที่ลูกเราติดปากมากที่สุดที่เราได้ยินบ่อยๆ
โอ้ป๊าป๊าหล่อจังเลย
ป๊าป๊าหล่อจังเลยคำนี้เลยใช่ไหม
อ้าวชัวร์ดิ
ไม่จบแค่นี้เมื่อนักข่าวของเราพูดถึงเรื่องงานเยอะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนหนุ่มเต๋าเลยออกอาการแบบนี้เลย
เอาเงินไปเก็บไว้ไหนครับ
เมียไง
ถ่ายหลายเรื่องมาก
มายืมยี่สิบดิ เออเงินเป็นยังไงตอนนี้ผมไม่เคยรู้นะผมรู้แต่ว่าทำงานทุกวันเนี่ยมันเป็นยังไงมีตังค์ให้ยืมป่ะ
ยอดเลยไม่มีดีกว่าขอยืมตังค์หนูซะงั้นเลย
น้องไม่ให้ก็น่าเกลียดนะนี่ผ่านสื่อเลยนะ
ผมก็มีอยู่สี่สิบบาทนะพี่เต๋า
ขอสามสิบแล้วกันขอสามสิบแล้วกัน
ยืมเงินนักข่าวของเฮียเนี่ยดอกมันแพงนะหนุ่มเต๋า ปิดท้ายหนุ่มมาดอบอุ่นอย่างหนุ่มตู่ภพธรที่พอถามไถ่ถึงงานละครก็ตอบมาแบบนี้
พี่ตู่ไม่สนใจกลับมาเล่นละครนี้
เคยดูไหมเคยดูพี่ตู่เล่นไหม
เคยดู
โอโอเคไหม
โอเค
โอเคเหรอ
มีแบบว่าติดต่ออะไรเข้ามาบ้างไหมคะ
มีบ้างครับมีหลากหลายแนวครับส่วนใหญ่จะมีบทพระรองส่วนใหญ่เราจะดูเป็นผู้ชายใจดีอบอุ่นที่ไม่ได้นางเอกที่ไม่ได้นางเอกอันนี้จะเป็นบทที่ได้เล่นบ่อยมาก
เออที่พูดว่ามีแต่บทพระรองไม่ได้นางเอกอย่างเงี้ยแง้มแง้มมาใช่ไหมว่าอยากจะเป็นพระเอกจะได้สมหวังกับนางเอกใช่ไหมเอาผู้จัดว่ายังไง
คำถามจ้าดาราแซ่บ
ถ้าสมมติว่ามีคนที่ไม่ชอบมาตามจีบเราเราจะมีวิธีปฏิเสธเขายังไง
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่าเขามาตามเราแบบไหนถ้าเขายังให้เกียรติเราอยู่ถ้าเขาไม่เข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัวมากเกินไปเราก็จะพูดดีๆเราเป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับปฏิเสธตรงๆครับผม
พี่คะหนูยังเด็กอยู่นะคะเพิ่งสิบหกเองค่อยมาคุยกันใหม่ตอนนี้ไม่ต้องการใครยังเด็กอยู่
คงไม่ปฏิเสธนะเพราะว่าเกรงใจเราก็คงหาเหตุผลดีๆให้เขาฟังสักอย่างให้เขาแบบถอยห่างเราออกไปพูดด้วยเหตุด้วยผลคนเราคุยกันด้วยดีก็รู้เรื่อง
บอกตรงๆเลยเฮ้ยเรามีแฟนแล้วถ้าเป็นเพื่อนก็โอเคนะบอกเขาตอนนี้ดีกว่าที่เราทำให้เขาเสียใจ
นอกสายตา ของเธอต้องไกล เมื่อวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาบริษัทเชฟโรเลตเซลประเทศไทยจำกัดและบริษัทคาราดประเทศไทยพาน้องๆจากมูลนิธิสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดบ้านภูมิเวชสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน ซี ซี เอฟ กว่า สามร้อย คนชมภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันเรื่องเทอร์โบหอยทากซิ่งสายฟ้าณโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema Central World กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสังคมที่เชฟโรเลตทำมาอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบแทนสิ่งดีๆคืนกลับสู่สังคมไทยและเพื่อเยาวชนไทย
หนูขอขอบคุณพี่ๆที่มาในวันนี้นะคะผมอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้หลายๆปีครับ ขอบคุณพี่ๆค่ะที่พาพวกหนูมาดูหนังค่ะที่อยากพาคนให้หนูดูค่ะ อยากให้พี่ๆจัดกิจกรรมแบบนี้อีกค่ะ
คุณรู้ไหมว่าอัลบั้มที่สองของกะลาคืออัลบั้มใดกะลา นอกคอกหัวกะทิช่วงหน้ามีคำตอบครับ
สำหรับอัลบั้มที่สองของกะลาก็คือ
อัลบั้มนอกคอกค่ะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ
ทีวีพูโพดาราชายยอดนิยม ห้า อันดับประจำสัปดาห์จะตกเป็นของพระเอกคนไหนบ้างไปดูกันเลย อันดับ ห้า เวียสุกลวัฒน์คณารสจากนักสู้มหาการ อันดับ สี่ สนยุคส่งไพศาลจากหัวใจเรือพ่วง อันดับ สาม ตูมตามยุทธนาเปื้องกลางจากสุดสายป่าน อันดับ สอง จะหาใครเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วปีเตอร์คอฟดาเรนดอลจากนางร้ายสายลับ อันดับหนึ่งมาแรงแซงทุกคนไม้วริศสิริสันทนะจากผู้ดีอีสาน พรุ่งนี้มาติดตามชมทีวีพูโพดาราหญิงยอดนิยม ห้า อันดับประจำสัปดาห์กันต่อในรายการ Star News Station นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนิตยสารทีวีพู The Bloom by ทีวีพู ดอกจันสามห้าเจ็ดทีวีพูบุฟเฟ่
นิตยสารสไปซี่สมุนไพรหมอเสงนิตยสารสตาร์นิวค่ะ
ความสามัคคีจะเป็นพลังช่วยผลักดันให้ประเทศชาติก้าวหน้าค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ